สวัสดีครับ ผมบริษัท Go Engineering Sales and Service นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการตั้งเวลาวันที่แล้วก็ปีนะครับ ของเครื่องวัดควันดำ ทึบแสงยี่ห้อ Koeng OP 201M นะครับ โอเคครับ ตอนแรกเรากดไปที่เซตนะครับ มันจะขึ้นคำว่า Cal นะครับ เรากดไปทีนะครับ ให้ขึ้นคำว่า Year ปีนะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ Accel นะครับ แล้วกดเลื่อนขึ้น ตามที่เราต้องการ ปีนี้ปี 2024 แล้วกด เลื่อนขึ้นไปนะครับ แล้วกด save นะครับ อันนี้เป็นวันครับ นะครับ กดตรงนี้ อันนี้เป็นที่กระพริบอยู่เนี่ยก็คือเดือนนะครับ กดขึ้นไปนะครับ เดือน 5 นะครับ แล้วก็กด Accel อีกทีหนึ่งเพื่อไปที่หาวันที่นะครับ วันนี้วันที่ 31 นะครับ ตอนที่ผมทำนี้วันที่ 31 เราก็กดเลื่อนขึ้นนะครับ แล้วเราก็กด save นะครับ เซฟ นะครับ แล้วกดอีกทีนึงครับ เพื่อ save อันนี้ปุ๊บเราจะไปเวลานะครับ เราหาคำว่า time นี่ครับคำนี้ครับ แล้วกด Accel นะครับ เราก็ตั้งเวลาตอนนี้ผมทำอยู่ เวลาอยู่ที่ 16:50 น.นะครับ เราก็กดลง นะครับแล้วเรากดเราจะเลื่อนไปตำแหน่งตรงนี้นะครับ เราก็กด Accel มันก็จะเลื่อนไปให้นะครับ กดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลยนะครับ ตอนนี้มัน 16:51 น.แล้วนะครับ ผมกด save นะครับ โอเคทีนี้เรามาดูกันครับว่าวันและเวลาตรงไหม นะครับ ผมจะปริ้นออกมา โอเคนะครับ ปี 2024 เดือน 5 วันที่ 31 นะครับ 16:51 น.นะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ